Power Mixer รุ่น EQ8 นะครับ จบครบในตัวเดียวไม่ว่าจะเป็น Bluetooth USB EQ นะครับ เสียบไมค์ได้ 8 ตัวนะครับ ได้ 8 ช่อง พร้อมกับขุมพลัง 750 วัตต์คูณ 2 นะครับ เป็นรุ่น EQ8 นะครับ สวิตช์เปิดปิดมี phantom ในตัวนะครับ ส่วนการใช้งานมาดูฝั่งนี้นะครับ การใช้งานนะครับเบื้องต้นพื้นฐานเลยนะครับ จะมี gain ขาเข้าแหลมกลางเบสนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์มี balance ซ้ายขวา แล้วก็มีปุ่มสไลด์เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็การใช้งานอันดับที่1นะครับ เสียบปลั๊ก on นะครับพอเสียบปลั๊กมันก็เปิดไม่ได้นะครับ เสียบเข้ามาเลยนะครับ เสียบมาช่องนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านต้องมี Speakon นะครับ อันนี้ channel ละ1ใบนะครับ channel ละ1ใบปั๊บปั๊บให้เปิดปุ่ม power ขึ้นสวิตช์เลื่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปิดครับบ่ติดปลั๊กยังบ่เสียบครับ เปิด มาแล้วครับ หน้าจอขึ้นแล้วอ่ะมาเบิ่งไกลๆนะครับ ตัวนี้เป็นเสียบไมค์ได้ 8 ช่องบลูทูธได้ USB ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเอฟเฟกต์หวานๆก่อนนะครับ ไม่ต้องมี power ไม่ต้องมี EQ แยก ไม่ต้องแยกเสียงไม่ต้องแยกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมนะครับ ชุดมินิไปได้เลยนะครับ เสียบไมค์ช่องที่1นะครับ อันแรก อันดับที่ 1 ปรับ gain ขึ้นไม่ต้องเยอะมากนะครับ อันที่ 2 จะเป็นแหลมเสียงแหลมนะครับนี่ตั้งไว้ตรงกลาง แหลมกลางเบสนะครับเอฟเฟกเอาลงก่อนนะครับ ให้เช็คเบิ่งว่าเสียงมันปกติบ่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ main หลัก LR นะครับ ให้เอาขึ้นคู่สีแดงๆอ่ะที่นี่ลองเอาเบิ่งครับ โลโลโล 1 2 3 4 5ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเช็คอันนี้เสียงสดๆนะครับ ยังไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์นะครับผมยังบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ เป็นเสียงสดๆเลยนะครับ หรือว่าท่านไหนอยากใส่ EQ นะครับ10ไม่พอนะครับปวดอ่ะ10 10บอทดสอบ ทดสอบ ทดสอบนะครับผมนะคัน boost ขึ้นไลน์นะครับ เสียงไมค์มันก็จะหอนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการ feedback นะครับ ทีนี้จะใช้เอฟเฟกต์เสียงไมค์ตัวนี้มันยังแห้งๆอยู่ยังไม่ปรุงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าปกติ อันนี้ก็คือระดับไฟเลเวลนะครับ จะปรับมาในหมายเลขที่ 18 เมื่อได้แล้วกด enter ครับปั๊บ เอาสีส้มๆขึ้น เหรอยังไม่ดังทำไมยังไม่ดัง นะครับ เอาเอฟเฟกต์ตัวนี้ขึ้นนะครับ เช็คเช็ค เช็ค1 2 3 4เอาเอฟเฟกต์ตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับผมทดสอบ เช็คเช็ค เช็คทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4เช็คเช็ค one two three อ่ะประมาณนี้ถ้ามันเยอะเกินแล้วก็เอาลงนะครับคันมันหลายโพดก็เอาลงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี phone นะครับเสียบสำหรับเสียบใส่หูฟังนะครับ เสียบหูนี่แล้วก็มาฟังใส่หูเฮา นะครับผมอ่ะเวลาสมมุติว่าอยากได้ Echo อยู่ประมาณ96 โปรแกรมที่ 9 96 อันนี้มีตั้งแต่ 00 ถึง 98 นะครับ มี 99 โปรแกรม นะครับ โล โล1 2โลโล1 2 3 4โลโลโล1 2 3 4โลโล1 2อ่ะประมาณนี้นะครับ ราคา 3,990 บาทเท่านั้น ส่งฟรีแบบโอนนะครับ เสียบไมค์ได้ 8 ช่องนะครับ ท่านอยากมาเสียบช่อง 7 ก็ได้ ช่อง 7 ก็ทำเหมือนกันนะครับ สนจิตสนใจก็ 065 094 5779 นะครับ ราคา 3,990 บาทเท่านั้น ส่งฟรีแบบโอนนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ ส่วนขุมพลังนะครับ ก็ขับ 15 นิ้วข้างละ 2 ดอกเล่นได้สบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sub bass หรือว่า 10กลางแหลมนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้วเล่นได้นะครับ 18 นิ้วก็เล่นได้เหมือนกัน แต่คุณภาพน้ำเสียงอาจจะไม่เท่า power amp นะครับ ตัวนี้เพียงราคา 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีแบบโอนนะครับ มีเก็บเงินปลายทาง สนจิตสนใจก็ 065 094 5779 นะครับผม